ก่อน เมื่อก่อนนู้นนานแล้วเนี่ย แนวแนวชายหาดเนี่ยจะเหลืออยู่ปลูกได้อีกผ่านผ่าน
สองสาม
ต้นก็จะสูงจะใหญ่รากก็จะมากขึ้นก็จะเป็นแหล่ง ทราบครับเราจะเห็นว่าบริเวณโซนใกล้ๆเนี่ยท่อจะสั้นแต่โซนไกลๆท่อจะลึก
เหตุผลที่เรายกพื้นขึ้นมาเพราะว่าในการปลูกที่พื้นโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยต้นกล้าเนี่ยมันจะกระทบกับเนี่ยสิ่งที่ลอยน้ำมาเช่นขอนไม้ถุงพลาสติกนะครับ พอเราปลูกไปมันขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าพอน้ำท่วมมันก็พัดมาโดนยอดเงี้ยครับหักเลย นะครับต้นยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มันหักง่ายตลอดเวลาช้ำแล้วก็ยอดขาดได้เหมือนกันนะครับ ผมยังคิดวิธีมาว่าทำไงให้มันมันรอดพ้น เราก็ต้องทำยกพื้นขึ้นมา แล้วก็เอาเนี่ยเป็นเกาะกำบังให้มัน นะครับ พอแล้วก็หลักปัก นะครับ หลักนี้จะช่วยปักได้เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วหลัก ถุงพลาสติกหรือไม้ลอยมาเกาะ มันก็แทกนี้ก่อนแล้วก็มาโดนนี่แล้วก็ออกไปเข้าฝั่ง มันก็ไม่หัก แต่ถ้าเกิดปลูกต้นล้นๆเนี่ยเขาเคยทำมาแล้ว ที่ที่ช่องแสมสารเขาเคยทำมาแล้วครับพิพิธภัณฑ์ แต่ที่นี่เราเริ่มต้นด้วยวิธีนี้เลย แต่พี่ จะเป็นดินเหนียวผสมกับดินที่มีไตรโคเดอร์มาครับ
สองสามขออีกรูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสามขออนุญาตนะครับ
หลักปักเรียบร้อยเนาะ
พอพอทำที่ผมจัดให้
แล้วก็ปลูกคลองให้หายใจได้
แยกหลุมลงนะคะนะเอาลูกนะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์
Yeah. That's okay.
รางวัลกับพี่เขาไหม
โอเคครับขอบคุณนะครับพร้อมครับผมหนึ่ง